นี่ค่ะคุณช่างภาพคุณมาถ่ายหม้ออาหารค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ของโปรดของป้าตาดูหมูนะคะ หมูนุ่ม
ครับ
นุ่มนุ่มนุ่มมากเลยเอาเหมือนเดิมจ้ะ
ครับ เจ๊ตักแต่
เอาเส้น เอาผัก ให้โลดที่เกียจตักเอง
มันเจ๊สอบแต่หมูน้อยๆ
ฮะ บอหมูเยอะๆโอ้ยมาแกล้งกันเฮ้ย
ไม่ใช่หมูน้อยๆมั้งครับ
ฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปตรงนี้ป้าทำเอง
มันคลิป มันอีกคลิปนึงอ่ะ
อืม
แป้งกินด้วยแป้งกินด้วย
เจ๊เอาเท่าไหร่ครับ
40จ้ะ
ปรุงไหมป้าตา
ปรุงสิคะนี่ไงป้าเอาช้อนมาปรุงกุ้ยตายโทษน้อง
แป้งปรุงให้นะ
อีกทาง บอ
หมูน้อย
หมูเยอะๆ
หมูน้อยๆเจ๊อยากกินหมูน้อย
เออนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละจะได้รวยไวๆให้เยอะๆ เดี๋ยว พี่เขาเดินไปไม่ได้ป้าหลีกมาทางนี้อึ๊บ
ขายแล้วเหรอครับ
วางนี้จ้ะ
เจ๊ขายแล้วบ่
ถ่ายแล้วอ่ะไหนดูซิ
ครับ
โอเคนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละ
ๆถ้ามันวิดีโอ